แอร์แบรนด์ TCL รุ่น T-Pro รหัส T-Pro WD รุ่นนี้จะเลิศยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกัน อย่างแรกเลยของรุ่นนี้ก็คือมี Wi-Fi ค่ะ สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ สามารถที่จะเปิดแอร์ก่อนเข้ามาถึงบ้านแบบถึงบ้านปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำเลย สามารถสั่งงานกดผ่านมือถือเปิดก่อนได้เลย แต่ถ้าแบบคุณต้องการเช็คค่าไฟผ่านมือถือผ่านแอปเนี่ย รุ่นนี้จะยังไม่รองรับการเช็คค่าไฟผ่านมือถือ ถ้าต้องการเช็คค่าไฟผ่านมือถือเนี่ยจะต้องไปในรุ่น T-Pro X หรือ T-Pro Premium อย่างที่ 2 ก็คือรุ่นนี้ได้ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาว ราคาก็ไม่แรงด้วย ที่ 3 ก็คือบานสวิงเขาเป็นแบบ Gentle Breeze เป็นแบบนี้อ้าวเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันจะกระจายลมนี่นี่นี่เป็นแบบนี้เลย มันจะมีรูๆเนี่ย มันจะทำให้การกระจายลมเนี่ย มันจะทำให้การกระจายลมเนี่ยเป็นไปอย่างนุ่มนวลไม่ปะทะผิวคนโดยตรง แล้วก็รุ่นนี้นะมีบานสวิง 4 ทิศทาง เมื่อเทียบกับรุ่นออนไลน์ XAL แล้วก็รุ่น TWDX รุ่น 2 รุ่นนี้มันจะมีบานสวิง2ทิศทาง แต่ T-Pro เนี่ยมี 4 ทิศทาง ไม่ว่าจะเป็น T-Pro Premium T-Pro WD มี 4 ทิศทาง แล้วก็มี Gen Mode โหมดนี้เอาไว้ใช้แบบเป็นเครื่องปั่นไฟเอาไว้ใช้ในช่วงที่ไฟมาไม่พอ นอกจากนั้นเขาก็จะมีการเคลือบสารไทเทนโกที่ท่อทองแดงไว้ด้วยไทเทนโกดียังไงเดี๋ยวไปดูที่คลิปนี้ในช่องทางสีแดงได้เลย แล้วเขาก็มีระบบ self clean ระบบล้างทำความสะอาดตัวเองประมาณนี้เลย ส่วนค่า SEER ก็ตามนี้เลย ยิ่งค่า SEER ยิ่งสูงก็ยิ่งประหยัดไฟ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรายร้านเลิศศักดิ์แอร์ @821WNTMY ดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางตามนี้เลย ฝากติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ